รายการสวัสดีเมืองไทย โดยดรศิวพร ศรีศักดินันท์
กระทรวงสาธารณสุขก็ได้เปิดโครงการ Healt Rider หรืออสม Rider เพื่อปรับปรุงระบบสุขภาพให้ประชาชน บริการจัดส่งยาถึงบ้าน อำนวยความสะดวกให้ประชาชนโดยไม่ต้องเดินทางมารับยาที่โรงพยาบาลค่ะ ซึ่งโครงการ Healt Rider ก็เป็นหน่วยเคลื่อนที่เร็วนะคะ บริการจัดส่งยาและเวชภัณฑ์ที่จำเป็นให้กับผู้ป่วยฟรีถึงบ้านค่ะ เหมาะสำหรับผู้ป่วยที่ไม่สะดวกจะมาโรงพยาบาลหรือว่าร้านขายยานะคะ ผู้ป่วยที่ติดเตียง และก็อำนวยความสะดวกให้กับผู้ป่วยและญาติ โดยผู้ป่วยจำเป็นจะต้องได้รับการประเมินก่อนนะคะ ว่าสามารถรับยาได้ที่บ้าน โดยให้บริการระบบเภสัชกรรมทางไกลควบคู่ไปด้วยค่ะ เพื่อยืนยันการรับยาและแนะนำวิธีการรับประทานยาที่ถูกต้องให้กับผู้ป่วยนะคะ ทำให้ลดความแออัดและลดการรอคอย หลีกเลี่ยงการติดเชื้อที่โรงพยาบาล ลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางให้กับประชาชนค่ะ ล่าสุดนะคะ หน่วยงานที่เข้าร่วมโครงการมี หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แห่ง ครอบคลุม สามสิบสอง จังหวัด จัดส่งยาแล้วรวม สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ออเดอร์ค่ะ ผู้ป่วยพึงพอใจมาก เรื่องของความรวดเร็ว และลดการรอคอยนะคะ พอใจสูงถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวค่ะ